คักมื้อนี้เพิ่นได้เลาะได้เล่น อารมณ์ดีหลาย
อุ้ย
วาย
ล้างหน้าล้างตา
ไห้อีกแล้ว ไห้อีกแล้ว
ไปหาอาออก ล้างหน้าออก สกปรกหน้าสวัสดีครับ
เอา
นี่นั่นน้ำ
โอ้ย รักกันแล้ว
เดี๋ยว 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 อันไหนอีพอถ้าก็อยู่ โอ้ พอแล้ว พอแล้ว หัวทิ่ม
ไอ้หอมแก้ม ไอ้หอมแก้ม
โอ้ โอ้
กลัว กลัว กลัว
กลัวอะไรลูก
เฮ็ดหยังกินน้อ
ต้มหยังอะ
ต้มเส้นบ่ หอม
เปิดฝามันได้ละ ให้มันอยู่นั้นมันสิปูด
กลัว กลัว เสียงไม่ดังเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ได้
ต้มเส้นเต็มหม้อเลย ต้มขาไก่ ลวกไก่
เพราะมันไม่ได้สุกดอก มันซิมมันได้ได้เนี่ย
ไอริน จ้าเอ๋ สวัสดีจ้าเลย
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดี เดี๋ยวดูบะหมี่ทำ สบายดี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า
ผู้สาวหน่อยไหม เขาคั่วติดมันเนี่ย ไปเบิ่งหลังบ้านมีหยังแน่
น้องหงหนึ่ง
ไอรินจะพาไปดูหลังบ้าน ทำอะไรกันบ้างเนาะวันนี้ มากินข้าวเฮือนย่าเฒ่าครับผมวันนี้ บรรยากาศดีดี ฝนกะตกรินแจ้งแจ๊ะแจ้งแจ๊ะอยู่ นี่ มา มา มา
นี่มานี่ก็จะ ย่าจะทำอะไร ทำหั่นหมู
นี่อย่างนี้คือมีผักสลัด ต้มหน่อไม้
หั่นหมู
ย่าง
ย่างหมู
ย่างหมู หมักหมูไว้ย่าง
สั้น นั่นแหละ
<laughs> ยิ้มเป็นตาสั่งอะ เอิ้นเอาย่าเฮาเร็ว เดี๋ยวย่าเฮาอยู่
ให้เขาออกมาแล้ว
ย่าเฮาเห็นอีลายบ่ ย่าเฮามาเร็ว มึงย่าเฮาเฮ็ดสะพาน
ร่มหนึ่งดีค่ะ
สะพาน
เอ้ย สะพานว่าจะเฮ็ด
คลองน้ำ
เฮ็ดเอา
จักโลนี่น่ะ
สิบ่ 3 โล 3 โล
บักหอยเหนียวมาก่อยบ่
ตำ
ตำ
แล้วแต่ไผสิกินหยัง
เออ นอนละ ยังสิทางเขา
เพื่อนไป
มา มา เออ มา
อีด่าแน่
อะไร
ฉี่ ฉี่ใส่
ใครเยี่ยว
เขามาตลาดหรือมาไว้นี่
เขามาไว้เมื่อคืน
มาไว้แต่เมื่อคืนนี่
มาตลาด บอกคือว่าคันบ่ได้นึ่งอ่ะ เอาใส่ถุงแล้วก็ใส่ถังไว้
ทำอะไร
นึ่งมื้อใดก็ได้ เพราะว่าเขามาแล้วมันบ่ได้ปานนี้
ไม่ร้องไห้หนูง่วงนอนเหรอ ไอรินง่วงนอนเหรอคะ
เอิ้นเอายาเขาลวกบ่
ย่าเฒ่าล้างขาไป
แม่น
เล่นยังผู้คนตกลิ้นกับไปย่างหลุมหลังบ้าน
ย่างใส่ใส่เนี่ย
เป็นเมียกๆ
เป็นเมียกๆเพราะว่าเขาเจ้า
ได้ดังไฟ
ย่างเตาได้เนี่ย
ย่างอันตะเกียง
แม่นค่ะมันเหี่ยวหลายเขาเจ้าก็บ่ได้น้ำหนัก
บ่ย่างใส่นี่บ่เฮ็ด
มันใส่หลายมอนมาสิล่างอันย่างอันนี้ล่ะมาเปิดเบิ่งอันนี้แล้วนี่
จะได้ดังไฟ
บ่แม่น
มันต้องขัดตะแกรงก่อน
ไม่ต้องคัดตะแกรงก่อนเลยบอกว่ามาไปก่อนไปเลยมอน
ขัดตะแกรงแล้วที่ดังไฟอะไรก็ได้
ตอนได้ขัดเอา
ก็หน่อยไปนอนบ่
บ่คือดอกเล่นแล้วมัน
เล่นได้จ้า
น่ะ
ซื้อโคกไหมโคกตรงกลาง
ของกินหลายมีหอดใส่หมูย่างเด้ ใส่
ไม่ต้องเอามาบ่ แล้วเอาอยู่อันไทยพูดมื้อเช้า
แม่น
ไปเวลาไปนั่งเล่นกันไป ไอรินก็ยาไป ทำเลยเออยาเท้าเข้ามา
จ้ะ นั่งเล่นไม่ยาเถ่านี่ไหม
ให้กีปั้นก็ได้แม่
เอาเครื่องปั้นเอาฝนมันตก
จะเอ๋
เก็บเอาไปปั้นในเหือนได้ก็ได้
จะเอ๋
ให้ยาเถ่าอุ้มได้แล้ว ยาเถ่าอุ้มได้บ่
ต้มต้มเขียว
โอ้โหบางอย่างอันนะคะอาบน้ำใส่เสื้อแขนยาวมันจะบ่สบาย เฮาอาบน้ำใส่เสื้อแขนยาวเด้ออุ่น
ฮ้อน
ๆฮ้อนนะเฮ็ดเวียกบ่เซา เฮ็ดเวียกบ่เซาฮ้อนเออมามาจึงจึงพวกอาน้ำตาเอิ้นเอา
นั่งขัดเสียบ
โอ้
จะห้อยหมด
หมดแม่
มดแดงหน่อย
เอายาไปใส่กับยกนะ
หลาย
เพื่อนทุกสังเกตเบิ่งน้ำมันขางมันใจ
เห็นอยู่
บ่เบิ่งบ่เบิ่งคักๆบ่เห็นได้มันขัดตัวน้อย
บ่ขาดน้อยอยู่สาดอยู่หยังนั่นล่ะค่ะ ผ้าถุง
ย่างอ้อมนั่นย่างอ้อมย่างขาดจังหมด จะยาว
เอ้าเห็นอาย
เอาเป็นนามาทำไมวะ
มามา
เอ้ยเอา
กีฬาฟาวยางที่หลังฟาวยางมันก็ไปเล่นกับอาย
เตรียมเตาย่างหมู เตรียมเตาย่างหมูแล้ว
น้องไร
เฮ้ย ไอเล่น เห็นกล่องเย่ไก่ก็ยิ้ม เพิ่นน่ะส่องหาผม เอ๊ะ เอ้าอีหยังอยู่ปาก
น้ำลาย
เล่นน้ำลายดิ เอ้า
โอ้ยแมวตัวน้ำลาย
แมวน้อยมาแล้ว ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วเพื่อนแล้ว แมวน้อย
แมวน้อย อันนี้แมวเหมียว
เขาขึ้นยัง
ขึ้นแล้วนะ
เขาเริ่มขึ้นแล้ว พอดีข้าวสุกก็จะได้ย่างหมูพอดี ล้างตะแกรงล้างย่างแล้ว ย่าก็หมัก
บู๊ หัวอาย
หมูแล้ว หมูหมักชามหนึ่ง 3 กิโล อันนี้กล้องใครเนี่ย กล้องใครเนี่ย น่านฟ้า
มันเปียกนะ
โอ้ย มันของใคร <laughs> ฝนก็ตกบ่ทันเซาอยู่ นี่ตกเบิดมื้อ ง่วงนอนไหม หนูง่วงนอนไหม เออ ระวัง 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 ระวัง
ไม่ต้องไล่กัน ไป อยู่ในบ้านไป
<laughs> เดิ่นเฮือนกว้างเด้ ไปแล้ว อย่าพากันแล่นสิ ไปหาหม่องให้คนนอนนอนจะเข้าครับผม
เอามานอนในเฮือน
จ้ะ เฮ้ย นี่ใครกับพี่ ใครกับพี่ เอานี่ว่าเจ๊ให้
ไอรินเดินได้ ไอรินเดินได้
เออ ไอรินเดินได้ คือจับแขนเดี่ยวแท้
คือจับแขนสองข้างด้วยสิ
เออ ไอรินเดินได้
ทำที่ให้น้องไอรินเดิน
แบบนี้
อุ้ย สั่นขน สั่นขนเนี่ย ขนาดเต้น อ่ะ ดึง ดึง ดึง
สั่นเหรอ
ดึง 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 โอ้ คือเต้นเป็นตาซังแท้ หุ่น หุ่น หุ่น
แล้วพี่ดูนี่
อ่ะ จะ อ่ะ จึง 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 จะ อ่ะ จึง จึง จะ อ่ะ จึง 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 อุ้ย ไหน เต่าเอ้ย เต่า เต่า <laughs> ร้องเพลงกับเต้น เต่าเอ้ยเต่า เต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวปุบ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 
มาขึ้นมาเดินนี่มา
ดู ดู ทำ
เลยแค่ไหนเลย
ยู
น่านฟ้าตอนยังน้อยมันมีล้อตัว จึงว่าไปลิบๆ อ้ายเอาล้อใส่ให้
พี่จะโยกขาไว้
ไม่เอา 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 ให้น้องเดิน
ปล่อยเลย น้องจะไปเองแล้วทีเนี้ย
เออ
โอ้ นั่น นั่น
อ่ะ มานี่
น้องเป็นรถเหรอเนี่ย
รถน้องไง
จะเอ๊ะ
อ่ะ ไม่วน ไม่วน ไม่วน
ไม่นะ มามีจะไปดูข้าวก่อน เป็นสายหรือยัง
ไปพาน้องวิ่งเลย พาน้องวิ่งเลย ไปแล้ว ได้แล้ว ไปแล้ว พอใจหลาย ฮะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ปิดประตู ปิดประตู ไปวิ่งแข่งกันเร็ว ไปแล้ว
ได้ไหมกันได้ ได้เข้าใหญ่เลย ได้เข้า
อย่าชนน้องนะ อย่าชนน้องนะ ไอริน เอาอีกแล้ว เอา มา ย่างจะ ย่างจะ เออ ก้าวมาเร็ว ฮะ ฮะ เอาตั้งแล้ว ตั้งแล้ว เอาบ่ถอยหลังเลยลูก มีสองอัน พากันปูเสื่อนอนเหรอ นอนเฉยๆ เหรอ เอาหมุนไปแล้ว บ่มีหม่องนั่งเนาะ บ่ย่างเลย คือย่างถอยหลัง เอ้า คือย่างถอยหลังจังซั่น ฮะ ย่างมาข้างหน้าไหม ไอริน เอา บัดย่างถอยหลังซ้ำ บัดย่างเลย สบายสุดเจ๋งเลย เอา ตามแล้ว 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 อุ้ย มาข้างหน้าเลยลูก นะ มาข้างหน้ามา เดินมา จริงจะ จริงจริง อ่ะ ตามมา ก้าวทีละก้าวเล็กๆ ก้าวเล็กๆ มา ก้าวเล็กๆ มา ไอริน บ่ทันได้กล้าย่างครับ กำลังหัดทรงตัวอยู่ จะคักบ่คักบัดนี้ อุ้มที่นอนออกมาเล่นแล้วบัดนี้ เออ เบิ่งดูหุ่นป้า เอานอนยามาเล่นเหรอ นอนยามาเล่นเหรอ จังได๋วะเนาะ <laughs> ยายนั่งเบิ่ง อ๋อ
อย่าให้มันหล่นนะ โอเค เออ ได้ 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 ได้
เล่นกับพี่ไหม
มันจะไป
เล่นกับพี่ไหม
สไลเดอร์ จะเป็นสไลเดอร์จริงด้วย
ไอรินงงเลย พี่ๆ ทำอะไรกัน เออ
มาทางใดก็กลับไปทางนั้นล่ะ ไอ้กำลังสิหลบน้ำตา
มาครับ กินข้าวเช้ากัน
กินข้าวเช้ากัน
ข้าวเช้าบ่ายโมง
ไปต่อทุกกิจกรรม
ฝรั่งกินตำบักหุ่ง
ตำเองผมเด้
ตำเองพร้อม
แล้วพริกเป็นหน่วยมันบ่เผ็ด มันก็บ่เผ็ดหรอก
ข้าวกับ
มา
ข้าวกับหมู บ้านเมื่อกี้
โอเค
ย่างเท่านี้ก่อนเนาะ
ย่างส่ำนี้ รอบบ่ายย่างใหม่
อันนี้ก็ย่างรอบบ่ายๆ
ไปเรื่อย
กินไปเรื่อยๆ กินไปเรากินผลไม้ตามครับ
นอนได้จักนาที นอนบ่ายโมง 9 นาที
นอนพอได้กินข้าว กินข้าวอิ่มแล้วก็พากันตื่น
ได้ 30 กว่านาที นอนอีหยังดอก อยู่ร้านนอนบ่ายโมงตื่นบ่าย 3 พุ้นน่ะ บ่แม่น เมื่อวานนอนเที่ยงครึ่งตื่นบ่าย 3
นั่นบ่
เมื่อวาน
3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่ง
แม่น
มีพักสายตาเลยซื่อ
อีหล่าก็ตื่นเร็วแท้ลูก
ไปกินขนมไป
เมื่อวานแม่นอนให้นอนให้เดียว
มาเลย ออกมาแล้ว ย่างหมู นี่เป็นลายชุดเลยเด้ อันนี้ย่างเตรียมจะกินแลงต่อเลยครับ ไฟอ่อนๆ
มันหลาย หลายคนแต่เราไม่จะเข้านะ
นี่ใส่ แค่ใส่ย่างตัวนี้
ยังบ่เบิดค่ะ
ยังหลาย
ย่างเอา มื้อแลงได้เอาไปกินแลง
โอ้ย อิ่มแน่นท้อง ท่านเช้าอยู่อยากกินแลงวันนี้ เออ นี่ตักต้มเส้นไปกินก็ได้นี่ก็นะ พอดีได้กินแลง <laughs> เข้างาน ถ่ายบ่ ดูแพมเพิร์สบ่
ลูกบ่ได้ เอามานี่นั่งก่อน
แซ่บบ่ของหวาน ไอรินจ๋า <laughs> นอนตื่นสองเทื่อแล้ว ทั้งหน่อยยังตั้งวงอยู่ ถ้าได้แล้ว <laughs> กินเรื่อยๆ ครับ เบิดมื้อครับมื้อนี้
จะได้ปุ้ยปุ้ย
<laughs> ตั้งแต่เที่ยงจนจะค่ำละ 4 โมงแลง อ่ะ จ้า คนสวยยิ้มหวานจัง ทูจ้าเลย ทูจ้า
คุณยาย
ทูจ้าเลย ไอรินจ้า ไอริน ทูจ้าเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คนคนเลี้ยว
ไม่ยังแซ่บของหวานที่คือกินสองถ้วย
ของตาเท่าน้อยนะ
อาบน้ำยัง
เอ้ย
พี่น้าน้ำไปไหน พี่น้าน้ำไปไหน
ให้ลูกกิน
ว่าของหวานดูละทางนะ
หวานได้กิน รอหยอกซื่อ
พี่นั่นของมันพี่น้าหง
น้าหง ไม่ใช่พี่น้าหง
น้าหง
ใช่
น้องตาบอด
ไม่ใช่
มามีครับ
นี่ไงพี่น้าน้ำ
10 นาทีแบตมันก็เยอะใช่ไหมครับ
ได้อีกสัก 10 นาที
ทำอะไรคะ <laughs> พาน้องไอรินมาจากเฮือนย่าเฒ่าแล้วครับ กลับมากินข้าวอาบน้ำอยู่เฮือนปู่กับย่าอยู่ในบ้านนะครับ ไอรินจ๋า ลมดีแท้เนาะ โอ้ ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดเว็นเลย บ่ค่อยได้อัดคลิปอยู่เฮือนย่าเฒ่านะครับ เพราะว่าพากันเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์หลายโพด ก็เลยบ่ได้อัดคลิป บ่ค่อยได้อัดคลิป เลยกลับมาบ้าน พาน้องไอรินมากินข้าว ใช่ไหมลูก เอา พอใจคัก เพิ่นได้น้องหมีมาจากย่า ย่าได้น้องหมีมาฝากครับ ได้ตุ๊กตาหมีมาฝาก เพิ่นเลยเล่น มักคัก มักคักตัวนี้ เพิ่นน่ะ เว้ย คัก มื้อนี้เพิ่นได้เลาะได้เล่น อารมณ์ดีหลาย วาย
สวัสดีครับน้องไอริน แล้ว ตุ๊บ อุ๊ย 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 อุ๊ย
หมาน้อยเอ้ย
ตุ๊บ อุ๊ย
คันแข้ว
มีหันนะ
ไป เดี๋ยวอยู่กับอีแม่เด้อ อีพ่อสิไปเฮ็ดงานเด้อนี่เด้อ ไอรินจ๋า เออ อาย
เดี๋ยวป๊าป๊าบอก
ไอรินจ๋า
คุยกับป๊าป๊าก่อน
เดี๋ยวอยู่กับอีแม่เด้อ อีพ่อสิไปเฮ็ดงานเด้อ อย่ายากอีแม่เด้อ อีพ่อไปเฮ็ดงานละ อีหล่ากินข้าวกับอาบน้ำเด้อ แล้วก็นอน เฮ้ย บ่ฟังเลย
แล้วก็ซอกหาบ่เห็น
เออ ยามเฮาเล่นเฮาเว้านำบ่ฟังเด้อเพิ่น
มักหลาย มักหลายตุ๊กตา ตัวเก่าบ่จับบ่บายเลย ได้ตัวใหม่ คักหลาย
นั่นแหละ
มามีเอานะ
อ่ะ นี่แม่เอาแล้ว
มามีเอานะ เออ กอดแล้วนี่ มามีกอดนะ ของใคร โอ้
ไปครับ เดี๋ยวคลิปนี้พี่เนยขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ให้สองสาวเอากันกินข้าวอาบน้ำครับ ผมจะเตรียมตัวไปทำงานเนาะ ค่ำแล้วมื้อนี้
มันเห็นเก้าอี้
ไปละ
ไปกินข้าวแล้ว
อ่ะ โอเคจ้ะ สวัสดี บ๊ายบายจ้ะน้องหง
บ๊ายบาย เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า EP หน้าจ้ะ คลิปนี้ก็สิไปป้อนข้าวคนน้อย อาบน้ำ แล้วก็สิพากันนอนเนาะ เพราะมันเฮ็ดงาน
จ้ะ
วันนี้น้องไอรินมานอนบ้านค่ะ มานอนเนาะ
บ่นอนเฮือนย่าเฒ่า มานอนเฮือนเจ้าของคือเก่า
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ผ่านไป มักหลาย
นี่สิกางมุ้งเด้นี่ พุ้นน่ะ
หมีตกมาแล้วลูก อลิน พี่หมีจะตกมาใส่อลินแล้ว เอ้ย ตุ๊บ อุ้ย ตุ๊บ อุ้ย
ย่างมาแล้ว เสียงย่างมาแล้ว
ตุ๊บ อุ้ย ลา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  ตุ๊บ ตุ๊บ อุ้ย ตุ๊บ อุ้ย ลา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  อุ้ย ตุ๊บ ลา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  ตุ๊บ บ่ตกใจ บ่เอาเลย นี่ ตุ๊บ อุ้ย